เจ้าเรียนเร็วๆนี่แหม่
มันสิทนเอาได้นี้
เอ้ย อัด ดูดู เอาเอาดูครับ มือ โอ้โหเอาเอาเอาวนกันอยู่นี่แหละเอา เอา เอา ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไล่เลย เอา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 เลยเด้อเอาแล้วครับ เมื่อเกิด ไม่ยอมไปไหนเลยครับวนต้นไม้อยู่นี่แล้ว เอา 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 ไม่ยอมไปไหนเลยเออเอาเอา เอา ผู้ผู้ผู้ใดสิเมื่อยก่อนกันแล้วเอาระหว่างคุณกับช้างครับดู แปลกหนาครับคนแปลกหนาครับมานี่ ดูครับ เอาดู เอาเอาเอา
เอาอะไรดีเด่น
โอ้โหเล็งเป้าไว้แน่นเลยครับไปทางพุ่นทางพุ่น เอาเอาเอาโอ้โห
เอาให้ดีว่ะ
เอาเอาเหี้ย เอาดูครับ บ่เอามอไซค์บ่เอาเสียวคนยังวะ
หยุดหยุด
ดูดู
เออ หยุด ไม่ไป
ดู
พอแล้ว
ดู
ไม่ไป
บ่เอาผมบ่ยอมผมมีจับให้ได้ เอา เอา ดูครับ โอ้โหดูดูไอ้ ดูต้องเตียงบักยางไงพากันไปนั่งจอมกันอย่างนี้หั่น <laughs> พากันไปนั่งจอมกันอย่างนี้หั่น โอ้ เบิ่งเบิ่งเอา เอาเลยเด้อผู้ใดเด้อบัดนี้เอา ถอยถอยถอยมานี่เร็ว
ไหนลูกนี่
มิ่งถอย
เดี๋ยวพอลูกนี่
ถอย มาพี่ ฮะ
อ๋อไม่แม่จะป้อนข้าวเหนียวอ่าดูมิ่งกินข้าวเหนียว
ถอย กินข้าวเอากินข้าวดิกินข้าวกับมีเย็นดิ
เอามามากินข้าวมาลูกมา
เอา บอกว่าผมหาหมูหลิน เสียไล่แม่เมื่อกี้แม่ไปทางไหนเสียไล่น่ะเห็นบ่
จะไปอยู่ที่นั่งที่บันไดเลย
ตามหาเสียลายครับ
แต่มันเห็นมั้ยมันเดินมาบ่
ยิ้มเลยดิกินนมแม่มาเมื่อกี้ เอาเอาเล็งเป้าหาเสียลายครับ เออมึง เออ เอาเล็งเป้าพุ่นเลี้ยมาทางพุ่นแม่ลุงเน่งเลี้ยมาทางพี่แม่ โอ้โหดูตูดดูตูด เล็งหาเป้าครับคุณยายมีอย่างให้อะไรกินบ่ เอาเอาเขาคั่วแล้วเด้อบัดนี้ไปรัดทำไม ถอยมิ่งถอย ถอยมาถอยมา โอ้โห เอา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  เห็นแล้วเห็นเป้าแล้วเห็นเป้าแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
จุ่มได้เลย
เอา
มา
เอา
มานี่
ดูครับเล็งเป้าคนเดิมเลยครับ คนเดิมเลยคนเดิมเลย ไม่ยอมห่างเลย เอาเอาเอาสิไปใส่
เป็นเยี่ยนน่ะขึ้นไป
เนี่ยหลาไปไหนเอา
กินไปปะนั่นก็จักสิว่าจังได
ที่ขึ้นไปขึ้นดินี่
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เอาเอาดูครับดูดู
มา ขึ้นมา
ไม่ยอมไปไหนเลยยืนเฝ้าอ่ะยืนเฝ้าหน้าบันไดอ่ะเอา บันไดสิหักดินั่น เยอะเยอะ เยอะ อย่าว่าขึ้นไปอีหลีเด้อ
ไป
มิ่งบอกอย่าเด้ออย่าลงมาเด้อ เฝ้าอยู่นี่เลยแล้ว บ่ยอมไปใส่อ่ะเอามิ่งนอนเฝ้าเลยมิ่งนอนลง นอนลงเฝ้าเลย รุมเกือบเดี๋ยวก็จับจับโยนเกือบด้วยมันนี่ ลงมาลงมาโอ้มิ่งหาเพื่อนเล่นเฉยลงมาให้มิ่งเล่นหน่อยเร็วๆ
Nope.
ดูครับ สงสงสัยนี่คือคนแปลกหน้าครับ คนแปลกหน้า สงสัย โอ้โหดู
ไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อไปแล้วเด้อหาผู้ใดเด้อบัดนี้
อันนี้ไอ อันนี้ไม่ใช่ใครนะครับผมอันนี้คือ ลูกไอ้ลูกไส้ลูกลูกไส้ไงคุณตาพริกครับเบิ้งหน้าตาคือกันครับ หันหน้ามาทางพี่นี่ไหมล่ะ เออเบิ้งครับ
โอ้
เบิ้งหน้าตาคือกันนี่เลยครับ
ย
ลูกชายคุณตาพริกนะครับบ้างครับเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดครับผม <laughs> เอาเอา เอาดู ลงเอา ลงมาเถอะแม่ลงมาเรียนเรียนนี่แม่ออกร่างกายพามีออกร่างกายแน่นี่
โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งไว้ถุง เต้าเจ้ามิ่งเจ้าอย่าขี้ดื้อหลาย มิ่งลงแล้วมิ่งมิ่งลงบันไดมาแล้วลงบันไดมาแล้ว เออเออเออเอาเอาไปพาเรียนผู้แม่อ้อมต้นไม้ผู้แม่ออกกำลังกายเนี่ยโอ้ บ่ยอมเลยครับบ่ยอมเลย บ่ยอมเลย
เบิ้งเบิ้งขึ้นมาขึ้นมา
ดูดู
ขึ้นมาเร็ว
ขึ้นไปเอาลุงเหน่งลองยืนเบิ่งไอ้มิ่งเขาเช็ดนี่หยังบ่ตำดอกแค่ดื้อเล่นๆซื่อ
ยาแห้งแท้
เหล็กหักเลยเด้เหล็กหักแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขาเจ้าเหล็กหักเลยเด้นั่น ดูครับมนุษย์เหล็กครับอันนี้คือมนุษย์เหล็ก เรียนเร็วๆหน่อยแม่
มันสิทนเอาได้นี้
เอ้ย
ถอย
อัดดูดู เอาเอาดูครับ
หาเรื่อง
มึงเป็นเป็นอีหยังต้องลิงใส่เสียลายนะหมอ ดูครับ
มือนั่นเองแล้วก็ใส่เสียลาย
เจ้ามือมือนั้นมาเจ้าใส่เสียสีแดงเนี่ยสีแดงบ่ ดู ชอบมากเลยหนุ่มเสื้อลายนี่ โอ้เสียงผู้ใดกรีดวะ เด็กน้อยต้องอพยพขึ้นเตียงครับ
มาขึ้นมา
เมื่อมิ่งออกมาครับ หาเพื่อนเล่นครับ
ขึ้นมาเร็ว
โอ้ยเสียแล้วบัดนี้ เอาเอา
ไปเลยเด้อบัดนี้
บ่ไปอย่างวนอยู่นี่แหละไม่ยอมไปไหนเลยครับดูครับ โอ้ย ดูไม่ยอมไปไหนเอาเอาเอาคึกเลยบัดนี้เบิ้งหักแท้เนาะบันไดนี่ อู้ดูครับโมโหแล้วครับ
สิว่าผู้ใดขึ้นบ้านกูเนาะสิว่าที่เนาะ
โมโหแล้วครับดูครับ โมโห โมโหใหญ่เลยได้เกือบแล้วเด้อบัดนี้ ไปแล้วบัดนี้
เออเกือบพ่อเองนั่น
เออ ดูครับ
เกือบพ่อเอง
บ่ยอมลงมาขาบเกือบหนีเลยตัว นี่อย่าจื้ออย่าจื้อ
นี่แท้กี่กระทาง
ดูครับเฝ้าเลยไม่ยอมไม่ยอมไปไหนเลย
เกือบพ่อเองนะน่ะ
โอ้ทำบาปพอเหนียงเลยวะ
ปล่อย ปะ
ดูดู ฟวนเฝ้าบันไดเลยวะ เอาออกแน่น่ะแม่ลุงเหนียง ฟวน บ่ยอมไปไสเลย เฝ้าอยู่แต่นี่แหละลงมาลงมาเรียนเรียนกับหลาเนี่ยหลาคิดฮอดเฮีย เบิ่งหลาหลามิ่งบ่ยอมบ่มีหมู่เรียนพะนะคึกเลยคึกคึกคึก ดูอ้อมไปข้างหลังไปหาพ่ออ้วนแล้ว พ่ออ้วนกำลังทำงานอยู่ไปแล้ว
โอ้ย
ถินแล้วล็อกเป้าอีกแล้ว เอาหลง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  หลงอยู่ หลงอยู่ พวน
เดี๋ยวผู้ใด
เกือบลูกเอง เพื่อนแม่เพื่อนเพื่อนนึกว่าได้เขาขึ้นไปทั้งเฮียนเลยดิ
เออ เนี่ยไม่เห็น
แนวเห็นแนวเห็น
ไฟสายตาเนี่ย
นึก
เออไปไปหาอยู่นั่นล่ะ
เนี่ยไฟสายตาเนี่ย
ดูครับ ตามตามหา ตามหา คนครับที่แท้เขาลอยเลียนไปแล้วเอายังไม่ทันเห็นอ้าวล็อกเป้าแล้วเอาแล้วครับเห็นแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว บ่ยอมหนีเอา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  ดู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  โอ้ เอาเสร็จเสร็จ โอ้มีการตดอีกแล้ว อ๋อ โอ้โหไม่ยอมไปไหนเลยดูมิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียวให้ได้อ่ะเสียวให้ได้อ่ะ โอ้ทำบาปเลยปะ เอา ดูครับไปบ่เป็นแล้วถึงกับคุกเข่าแล้วบัดนี้โอ้โอ้เอา ลบลบกันไปกันเอา เอา
เอาอะ
เอา
เอาอะ
เอา
เอาอะ
โอ้โหเอาเอาเอาวนกันอยู่นี่แหละเอา เอา เอา ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไล่เลย ดูดูดูโอ้ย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 ล็อกเป้าแน่นเลยครับไม่ยอมสลัดเป้าเลยเอา เป้า ถอยแล้วครับเอาเอาเอา เอ้ยเบรก โอ้โห ดูคน คนอื่นนี้ไม่ไปเลยล็อกเป้าเลยเนี่ยเชียวให้ได้อ่ะเอา โอ้ให้ขี้ข้อทีเดียวกับเศร้าแล้วให้ขี้ข้อเลย โอ้โห เอา เอาเอานิดนิด โอ้ยล็อกเป้าแน่นเลยครับ ไม่ยอมทิ้งเป้าเลย
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วบ่จะฟ้าโอ้ มาเลี้ยงกาลาก่อน ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับ